สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะทำคลิปสอนวิธีการดูจอย PS4 นะครับแท้ก๊อปเปรียบเทียบว่าจอยแท้จอยก๊อปให้ดูกันเพราะว่าตอนนี้เนื่องจาก PS4 มันเลิกผลิตแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้จอยค่อนข้างหายากของก๊อปเยอะราคาก็สูงขึ้นคือราคาตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น 1,990 1,890 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าของก๊อปนะครับก็มีคนขาย 1,990 เหมือนกันเพราะว่าความที่มันดูแบบแทบจะไม่แตกต่างเลยก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูจอยของแท้ของก๊อปอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นพวก limited นะฮะเครื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็น Gen 1นะพอกดไฟกระพริบปุ๊บGen 1เนี่ยมันจะไม่มีไฟตรง touchpad อันนี้คือ Gen 2 Gen 2มันจะมีไฟตรง touchpad เห็นไหมครับในนี้จะมีจอยก๊อปอยู่ซึ่งผมไปขอเขามาแล้วก็ส่วนรูปแพ็กเกจรูปกล่องเดี๋ยวผมจะให้เป็นรูปนิ่งเพราะว่าผมก็ไปถ่ายเขามาที่ร้านไม่มีขายนะครับอันนี้จะเป็นแพ็กเกจของแท้มันจะต้องมีตาบริษัทสินค้ามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ของโซนี่นะครับโซนี่ไทยนะครับ นี่พวกจอย limited กล่องสังเกตกล่องมันก็จะเป็นแบบไม่ได้เงามากนะครับก็จะเป็น ออกด้านๆหน่อยแล้วก็มีตาของโซนี่อันนี้ limited 500 ล้านปีนะครับอันนี้ก็หายากนี่คือแพ็กเกจกล่อง อันนี้เป็น limited Last of Us นะครับกล่องเนี่ยถ้าเกิดเป็นเงาเงาแบบนี้นะแต่ว่าเป็นจอยเก่ารุ่นเก่าเนี้ย คือเป็นของก๊อปเลยนะของเก๊เลย แต่อันนี้คือ limited เขาทำมาแบบนี้นะครับจะต้องมีตาบริษัทนะครับให้เก็บกล่องไว้ด้วยเพราะว่าประกันที่กล่องนะอันนี้เป็นของแท้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นของฮิ้วก่อนอื่นนะครับเรามาสังเกตที่ป้ายด้านหลังของจอยแท้นะครับเห็นไหมครับจะไม่ค่อยมีความแตกต่างจากพวกเท่าไหร่จะเป็น limited หรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับส่วนอันนี้นะครับเนี่ยเจอละอันนี้คือ ป้ายของก๊อปนะครับ ของเก๊ๆแท้ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ของก๊อปนะครับ ของก๊อปนี่ผมให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้คือถือผมจะแยกไว้ก่อนมันถือว่าเป็นก๊อปดีมากนะครับอันนี้ก๊อปดีมากเดี๋ยวแยกไว้ก่อน อันนี้แท้นะครับ ส่วนอันนี้ นะครับอันนี้ เป็นจอยแท้ นะครับแต่ว่า อันนี้จอยแท้ จอยก๊อปเรามีอันเดียวเหรอ จอยก๊อปมีอันนี้อันเดียวนะครับ สังเกตดูน็อตนะครับ น็อตมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ หรือไม่แบบนี้มันก็จะเป็นแบบแบนๆได้ครับแต่ว่ามันจะเงา วับเลย สีมันจะไม่ได้ด้านๆแบบนี้ นะครับ นี่อันนี้เห็นปะ มันจะเงาวับเลยเงาวับเลย นะครับ แล้วน้ำหนักอะ จอย น้ำหนักคือบางทีวัดไม่ได้นะแต่ถ้าจอยก๊อปมันก็จะเบากว่านะครับ เบากว่าแบบเล็กน้อยน้อยๆเลย อันนี้ดูตัวหนังสือ ดูเทียบกันไปนะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่จริงๆมันต้องดูข้างใน นะครับ แต่เราดูแบบตัดสินใจซื้อเราก็ดูภายนอกไว้ก่อนนะครับอันนี้จอยแท้ จอยแท้ดู นะครับ ดูน็อต อันนี้ก็จอยแท้นะ เราดูน็อตก็รู้ละเนี่ยถ้าน็อตมันแบบ มีออกไซด์ขึ้นสนิมสนิมแบบนี้นะ มันก็แท้แหละ แต่อันนี้ป้ายเขาไม่ได้มาเหมือนพวก อันอื่นนะแต่ว่าถ้าป้ายของก๊อปเลยนะณปัจจุบันป้ายก๊อปอ่ะมันจะเป็นป้ายนี้นะ อันนี้คือของก๊อปเลย ถ้ามีป้ายแบบนี้ติดมานะครับเป็นของก๊อปนะ โอเคเดี๋ยว ผม นี่ผมถ่ายมือเดียว <laughs> ไม่ถนัดอันนี้มือหนึ่งนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เทียบแพ็กเกจนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นให้ดูว่าแพ็กเกจของก๊อปอ่ะ มันค่อนข้างแบบห่วยมากเลยนะครับคือมันดูง่ายคือแกะกล่องมาก็จริงๆก็รู้ละมันดูง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมเทียบภาพให้ดูนะเดี๋ยวผมจะแกะ มือหนึ่งอันนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีคู่มือข้างในนะครับ ของแท้นะมันจะมีคู่มือข้างในแล้วกล่องมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่มันเป็นกล่องขุ่นใสๆหน่อยไม่ใช่ขาวทึบๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ คือป้ายข้างหลังนะครับดู น็อตนะฮะน็อตมันก็จะแบบไม่ได้เงาอ่ะคือแบบว่านะ นี่คือจอยใหม่ อันนี้แบบไม่มีนะของใหม่นะครับ ดูอันอื่นต่ออันนี้เป็น limited Sony ครบรอบ500ล้านเครื่องนะครับเห็นไหมครับดูกล่องข้างใน มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ จอย ดูข้างหลังนะฮะอันนี้ไม่ใช่มือหนึ่งนะผมซื้อลูกค้ามานะป้ายมันก็จะเป็นแบบโซนเดียวกันฮะดูน็อตมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ Copy ที่เหมือนที่ผมบอกว่าเหมือน เห็นไหมครับน็อตเขาก็พัฒนาแล้วนะ มาแต่ว่ามันจะเงาเงาหน่อย นะครับแล้วก็ป้ายก็เห็นไหม มีพัฒนาการนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่โซนแบบนี้นะ แต่ว่า ก็ถือว่าเหมือนอะจับเจ็บเหมือนเลยแต่ว่าเวลาบีบนะ มันจะดังแอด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  แต่จอยนี้มันมีซ่อมมานะครับ มันจะไม่ค่อยมีความนิ่มเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอันต่อมา อันนี้จอยพิเศษนะครับ ลายทหาร ทหารสีออกฟ้าๆเนี่ย หายาก พวกเนี้ย พวกสีลายทหารอย่างเงี้ยครับ สีม่วง สีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งมันมาพร้อมกันนะครับ เป็น Play of Day มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็น Limited มันก็จะข้างหลังมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงนั้นเขาทำมานะครับ น่าจะเป็นนำเข้ามา แต่มันก็จะไม่เหมือนของก๊อปแน่นอนครับ ของก๊อปนี่แบบ มันจะเป็นตาอย่างเงี้ย รักโลกนะฮะ มีใบไม้ด้วย3ใบ อันนี้คือมาพร้อมกัน มันเป็นยุคเดียวกันนะ นี่ ดู อันนี้เห็นปะ ดูน็อตนะครับ มันจะประมาณเนี้ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขามาพร้อมกันนะ แต่อันนี้คือแท้นะ ถ้าใครมี limited รุ่นนี้ก็ดูป้าย serial อันนี้ได้ครับ เอาไว้เปรียบเทียบได้นะ คืออันเนี้ยของแท้นะครับ เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อ อันนี้จะเป็นครบรอบ 20 ปีนะครับ เห็นปะ กล่องมันจะต้องเป็นขาวแบบออกใสๆนะ มันไม่ใช่ขาวขุ่นทึบนะ กล่องโซนี่เขาทำมาเป็น pattern แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพวก limited อ่ะ ป้ายฉลากอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ อันนี้แบตหมด เดี๋ยวผมเอาไว้ชาร์จนี่ ดูการทำดูน็อตเขามันก็จะแบบเห็นไหมไม่ได้เงาอะไรนะฮะ แต่ว่าบางทีของแท้ที่ไปซ่อม ก็อาจจะเปลี่ยนมาได้นะครับ แต่ดูโดยรวมพยายามดูป้ายดูอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าให้เหมือนแบบที่ผมให้ดูก็พอละ นี่อันนี้เปลี่ยนน็อตมาด้วย ป้ายก็ไม่ใช่ละ อันนี้คือของเก๊แบบห่างๆเลย แต่ว่าถ้าของเก๊ ดีขึ้นมาหน่อยก็ประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ใช่นะ เทียบดูเห็นไหมอันนี้แท้ อันนี้ไม่แท้นะครับ โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า 1 เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยถ้าจอยก๊อปเนี่ย เราชาร์จแบตให้เต็มเลยนะ ไม่เกินชั่วโมงหรือชั่วโมงนิดๆยังไงแบตก็หมด นะครับส่วน touchpad เนี่ย เวลากดเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยคือ เห็นนะ เนี่ยคือเก๋ดีนะแต่ว่า มันก็ยังไม่ดีอ่ะ บางทีมันจะเปิดติดเองปิดเองลูกค้าบอกว่าเคยซื้อเหมือนกันนะครับแค่เล่น Street Fighter เดินแค่นี้มันจะเดินกระตุกกึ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 กเนี่ย นะครับมันก็มีผลต่อเครื่องเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูดิ กด touchpad นะ นี่ถ้าของแท้นะอันนี้ Gen 1กดไม่มีเสียงเลย นี่ นะ อันนี้นะ มันจะหนืดหนืดด้วยมันจะไม่เด้งบุ๊บบับบุ๊บบับขึ้นมาเหมือนไม่มีสปริงอะไรเลย นะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับ จอยตอนนี้ราคาสูงเพราะว่ามันหายากนะครับ บางที อ่ะบอกเลยกำไรอ่ะไม่เกิน150นะครับอย่าไปต่อก็เลยไอ้ร้านที่ลดเยอะๆก็ระวังแล้วกันนะครับไอ้1,490นะครับบางร้านนะครับที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่า มีเห็นลูกค้าเขาไปเห็นในกลุ่มบอกว่าซื้อจอยโดนก๊อปปี้นะครับจากที่เซียรังสิตนะครับ ทีนี้เขาก็เลย inbox ไปถามนะครับว่าซื้อจากร้านไหนนะครับเขาก็บอกได้แค่ว่าซื้อจากร้านใกล้บันไดเลื่อนนะครับ ชั้น 4นะครับ ก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับเวลาดูเนี่ยผมสอนดูไว้หมดแล้วนะครับกล่องเกิงแพ็กเกจอะไรเงี้ยเพราะยังไงกล่องเนี่ยสำคัญมากเพราะถ้าคุณจะเคลมอะครับต้องมีกล่องนะ ถ้าไม่มีกล่องก็คือเคลมไม่ได้นะครับฉะนั้น ของแท้มันประกัน1 ปีนะครับ แต่ว่าต้องเก็บกล่องไว้ด้วยนะครับ คือทีเนี้ยพอมันมีกล่องปุ๊บเนี่ยแค่กล่องเราก็ดูเปรียบเทียบได้ละ เนี่ยผมจะมีรูปของก๊อปกล่องของก๊อป เอาไว้ให้ดูนะครับ ถ้าของก๊อปเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ราคามันต้องประมาณ400นะครับ400 500 600ประมาณเนี้ยเพราะว่า เขาก็ขายกันประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดไปเจอใน Shopee Lazada แบบ 1,200 1,100พวกนี้ก๊อปหมดเลยแถมคนขายแม่งก็ได้กำไรเยอะอีกนะครับ ก็คืออย่าเล่นเลยครับถ้าเล่นยอมซื้อ แพงไปเลยเพราะว่าของมันหายากของมันแพงขึ้นจริงๆอย่างผมรับมาก็รับมาแพงขึ้นนะครับ อันนี้ โอเคก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมไม่ได้สอนดูภายในนะเพราะว่าผมก็ แกะไม่เป็นด้วย แต่ว่ามันมีความต่าง ถ้าเป็นช่างอ่ะเขาแกะดูเขารู้เลย แต่อย่างพวกเราอ่ะมันต้องดูภายนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเคยเล่นแท้มาแล้วจับแท้มาแล้วเล่นเงี้ย มันก็ไม่ยากเลย อย่างผมนะ ถ้าต่อปุ๊บเล่นปุ๊บรู้เลย นะครับ ไม่ต้องมานั่งดูพวกนี้ด้วย บางทีจับอาจจะรู้เลยก็ได้นะครับ คือมันจะกล่องแก่งมาก บีบก็มีเสียง มันเหมือนประกอบมาไม่ดี เนี่ย ถ้าอันนี้คือกดหนักนะ ถ้าเกิดของแท้กดหนักๆเอา limited มาเลย เนี่ยคือกดหนัก โอเค ขอบคุณครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไร คือช่วงนี้มันไม่ค่อยมีลูกค้าถาม ผมก็เลยไม่มีคลิปมาลงนะครับ ถ้า ใครพออยากจะให้ลงอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกหรือมาไปบอกที่หน้าร้านก็ได้ครับ บอกที่คุณอ๋อก็ได้ครับ ก็ขอบคุณครับจอยเต็มเลย นะฮะ ครับ ส่วน P5 P5 ไม่ต้องกลัว ยังไม่มีก๊อปนะ เพราะว่า P5 มันจะมีจุดเล็กๆที่เป็น X สามเหลี่ยมวงกลมที่จอยเนี่ย มันจะขึ้นมาตามข้างๆเนี่ย ถ้าเอากล้องส่องพระหรืออะไรส่องมันจะเป็นไอ้นี่เลย ซึ่งผมว่าคิดว่าคงจะปลอมยากนะครับ เขาทำมาดีนะครับ โอเคก็ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ